สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุขุสุคน มาเบิ่งอันนี้บาดนี้บ้านหมู่เจ้ามีบ่นี่ยังบ่เหลือบ่บ้านหมู่เจ้า เฮ็ดตะเคียบ่ เออ หากินยากเลยเด้ซุมื้อนี่ส่วนมากสินคันบ่ไปอยู่กลุ่มพ่อบ้านนั่นบ่เฮ็ดบ่ได้กินเด้ กลุ่มพ่อบ้านอยู่ข้างทางโบกรถบับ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 อยู่หั่นอันนี้บ่ได้โบกยากเลยพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บาดนี้ เออเฮ็ดกินฮ้อนๆมาเฝ้าเอาพร้อมนี่มันจักสิเหลือบ่เหลือจักเพิ่นขายบังจักบาท เป็นบังเป็นบังดีดีบ่แม่นบังซ่าเด้ พี่น้อง บังข้าวหลาม ข้าวหลามใหญ่ ข้าวหลามเมือง อ่า ร้อยเอ็ด แซ่บบ่บุ แม่ค้ากะจมน้ำตาลกะแพงกะทิกะแพง มีแต่แนวแพงแพงเพิ่นว่ากะจักสิเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเนาะคันมันแพงก็ได้ เฮ้ยปวดโพบังข้าวหลามมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องบังข้าวหลามเคยเห็นบ่บังข้าวหลาม เนี่ยบังข้าวหลาม เฮ็ดแบบพื้นบ้านแบบไหนแม่เฮ็ดอยู่ในพื้นบ่ พื้นบ้านเฮ็ดแบบพื้นบ้านขางไฟซัวสิได้กิน
เกาขางไฟทานหอนหอน
เออ เออทานกะแพงบัดนี้จม เออ แม่ค้ากะจมว่าทานแพง กะทิกะแพงเพิ่นว่าน้ำตาลกะแพง แต่ว่าบังข้าวหลามนี่บังไผ่นี่บ่ได้ซื้อดอกไปลักเอา หน้าไผบุ ของแท้แน่นอนนี่แหละนี่พี่น้องนี่เขาเอิ้นบังข้าวหลามนี่ เห็นบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่ พี่น้องคนไทย พี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมียงนอกเมียงหน้าเนี่ย ได้กินบ่ ได้กินจักเทียบ่เฮ้ยได้กินแต่เขาเจ้าเฮ็ดขายอยู่น้ำมัน
ตามทาง
เออ มันมันบ่มันบ่เป็นแบบบ้านๆนะพี่น้องอันนี้มันเป็นแบบบ้านๆอย่างเห็นบ่เนี่ยขางสวดสิสุกแต่ละขางจังได๋ก็พลิกบับพลิกบับหมุนเบบหมุนเบบเลยนะนี่ โอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดี นี่นะพี่น้องนี่นี่อันนี้ลูกค้ามานั่งลูกค้ามานั่งทาเอานี่เออ บังละสี่สิบห้าสิบบาทก็ว่ากันไป แต่ว่าขันขายหลายแพงหลายเขาก็จมเลยซุ่มกินก็ได้ เออ ขายแพงตายแม่มันเถบูก็ว่าไปอีกละ เออ ขายตายก็แพงแท้เอาตามนั่นเด้อเข้าใจเพิ่น บักพริกโอ้บักพริกคนนะ น้ำตาลกระแพงกะทิกระแพงเอา มาพี่น้องมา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 ซื้อเด้อเฮียยายลาง